สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับแฟนหมอลำพี่น้อง เอฟ ซี พลังเงียบนะครับ เอฟ ซี อีหล่าอุ๋งอิ๋งนะครับ เอฟ ซี อ่าสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี ศิลปินทุกๆท่านนะครับในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผม เมื่อนี้ อ่ามีหยังมาพูดคุยกับพี่กับน้องครับ หวังว่าพี่น้องคงบ่ถิ่มบ่ปะกันครับก็ยัง อ่ารับชมคลิป อยู่เนาะครับพี่น้องผู้ใดมาเบิ่งคลิปให้ก็ขอให้พี่น้องปังๆเฮงๆรวยๆไปนำกันกับอีหล่าเด้อครับพี่น้องเด้อครับ เว้าแล้วขนลุกครับพี่น้องเป็นจั่งใดแน่ครับหลังจากเมื่อวานนี้นะครับ น้องอุ๋งอิ๋งนะครับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับได้ ถอยรถป้ายแดงนะครับได้ออกรถคันใหม่นะครับ อ่าเป็น Fortuner Toyota ล่ะครับ Fortuner ครับ ป้ายทะเบียนก ขีดหนึ่งศูนย์หกสอง โอ้เมื่อวานก็แห่กันซื้อเลขนะครับ อ่าแห่กันซื้อเลขครับน้องอุ๋งอิ๋งโพสต์ต้อนรับสมาชิกใหม่ปังๆเด้อ ถ้ากิน ถ้าหาเงินมันหมานแน่เด้อจ้าอีหล่าอุ๋งอิ๋งได้โพสต์ครับแล้วก็ถอยออกมา มาส่งถึงบ้านเลยครับ ที่ขาดบ่ได้กะพี่น้องแห่กันซื้อเลขครับพี่น้อง แห่กันซื้อเลขนะครับแต่ว่าก็พลาดไปใน หวยรัฐบาลไทยไปกะ พี่น้องอกหัก ไปนะครับ แต่ วายอกหักยังบ่สิ้นครับพี่น้อง เพื่อนบ้านเมื่อวานแตกอายะครับพี่น้องออกมาแล้วขนลุกครับผู้ใดซื้อตาม อ่าเลขเพื่อนบ้านครับพี่น้อง อ่าไปออกเพื่อนบ้านนะครับโอ้โหห้าศูนย์หก จังจังเต็มเต็มครับพี่น้องบอกมาแล้วก็ยังขนลุกอยู่ครับโอ้ ไม่น่าเชื่อนะครับ ถูกกันตึมเลยนะครับเพื่อนบ้านนะครับอีหลาอุ้งอิงให้โชคครับนี่แหละครับพี่น้องครับหมานอีหลีครับออกมาเมื่อแรกก็หมานแล้วครับพี่น้อง ถ้ามันออกหวยไทยนะโอ้โหพี่น้อง เอฟ ซี นี่คือจังสิแห่ถูกถล่มทลาย นะครับหมดประเทศครับพี่น้องครับ นี่แหละครับพี่น้อง ก็เลยมาแจ้งข่าวกับพี่กับน้องครับโอ้โหสุดยอดอีหลีครับ นะครับหลังจากที่อีหลากะ ได้ก่อนหน้านั้นเพิ่นก็ไปรับรางวัลนะครับไปรับรางวัลครับเป็นรางวัลอันทรงเกียรติ อ่าขอบพระคุณผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่านนะครับที่มองเห็นศักยภาพของหนู นะครับขอบพระคุณรางวัลที่มอบให้ หนูได้ต่อยอดความสามารถนะครับต่อ ขอบพระคุณทุกท่านที่เอ็นดูเมตตาหนูในระยะ เวลาที่เดินทางเส้นนี้ ขอบพระคุณทุกท่านที่โอบกอด เด็กน้อยคนนี้เด้อ ฮักผู้อยู่เบื้องหลัง หนูทุกคนเด้อจ้าฮักพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านที่ support หล้าตลอด ขอบคุณพ่อโจผู้ให้โอกาสหนู ได้ทำมาหากินในเวทีอันทรงเกียรติจนหนูมีหน้ามีตาทุกวันนี้นะครับ ครอบครัวสาวน้อยทุกท่าน และขอบพระคุณครอบครัวหนูที่คอยให้กำลังใจอีหล่าฮักทุกคนนะครับวานเพิ่นก็ไป มื้อก่อนครับเพิ่นก็ไปรับรางวัลเนาะก็ดีใจกับอีหล่าอุ๋งอิ๋งนะครับพี่น้อง ดีใจนำลูกนะครับ ดีใจนำลูกกับครอบครัวแม่น้องพ่อเอกแม่หน่อย นี่แหละครับความฮักความเมตตาของพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ของพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ด้วยความน่ารักของเพิ่นนะครับด้วยความน่ารักของอีหล่านะครับผมก็ทำให้มีพ่อพ่อแม่พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี อ่าคอย support นะครับคอยติดตามให้กำลังใจอีหล่าจนถึงฝั่งฝันทุกมื้อนี้นะครับอ่าพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านเพิ่นก็อ่ามองเบิ่งอีหล่านะครับความเคลื่อนไหวบางท่านเพิ่นก็เป็น เอฟ ซี พลังเงียบนะครับบางท่านเพิ่นก็เป็น เอฟ ซี ไปหาอีหล่านะครับไปสัมผัสใกล้ชิดอยู่หน้าเวทีนะบ่ว่าสิไปแสดงทำการแสดงอยู่ไสเพิ่นก็ติดตามนะครับก็ดีใจกับอีหล่าครับบ่แม้กระทั่งตัวผมเองนะครับบางครั้งผมก็ไปนะครับงานมาทัวร์กทมซี้ก็ไปนะครับผมเป็นกำลังใจให้ครอบครัวพ่อเอกแม่หน่อยให้อีหล่าสู้ๆนะครับเอาเสียงร้องเสียงรำนะครับม่วนๆอ่ามาให้พี่น้อง เอฟ ซี พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้รับชมนะครับกะฝากงานครับมื้อนี้อีหล่าครับวันนี้อีหล่ารับเชิญนะครับครั้งแรกนะครับศิลปินผู้ไทยนะครับอีหล่ารับเชิญกับพ่อโจนะครับพี่น้องครับเข้ากลุ่มปิดได้ครับผู้ใดอยากไปเบิ่งอีหล่าบนเวทีศิลปินผู้ไทยครับผมอ่าศิลปินศิลปินผู้ไทยจัดใหญ่ต้อนรับแขกพิเศษนะครับสุดพิเศษสาวน้อยเพชรบ้านแพงนำโดยบอสโจและน้องอุ๋งอิ๋งนะครับห้ามพลาดนะครับปรากฏการณ์นี้เด็ดขาดนะครับเพิ่นไลฟ์สดกลุ่มปิดครับพี่น้องคอนเสิร์ตเปิดฤดูกาลสองตุลานะครับบัตรเพียงหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับเข้ากลุ่มทักไปที่อ่าเพจศิลปินผู้ไทยนะครับเพิ่นก็มีคนรออนุมัติอยู่ครับพี่น้องครับนี่แหละครับครับนี่แหละครับพี่น้องครับความน่ารักของอีหล่าเฮากะ คือว่าเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นน่ารักครับ แล้วมีข่าวครับ เปิดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงรอบสองนะครับ เปิดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงรอบสองครับพี่น้องครับ บอสโจจัดหนักจัดเต็มวันที่สิบเจ็ด ตุลาคมนะครับสิบเจ็ดตุลานะครับเดี๋ยวรอยืนยันสถานที่ นะครับรอยืนยันสถานที่ อีกครั้งหนึ่งนะครับพี่น้องครับ รอยืนยันสถานที่อีกทีหนึ่งครับว่าบอสโจเพิ่นจะไปเปิด ทำการแสดงอยู่ที่ไหนนะครับพี่น้อง รอติดตามทาง เพจนะครับหรือว่าทาง บอสโจ นะครับอีกทีหนึ่งครับเพิ่นได้โพสต์นะครับเพิ่นปรับเปลี่ยนนะครับได้ปรับเปลี่ยนนะครับ ปรับเปลี่ยนการโชว์นะครับ พี่น้องนะครับนี่ครับเพิ่นได้ปรับเปลี่ยนการโชว์ครับ หนึ่งเดียวไม่มีใครเหมือนนะครับและไม่เหมือนใคร พี่น้องบอสโจประกาศจัดงานเปิดสาวโนฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีกรอบนะครับ เนื่องจากบอสโจเห็นข้อบกพร่องนะครับ และเพิ่มความอลังการให้มากขึ้น จึงได้จัดการปรับปรุงแก้ไข โชว์ใหม่ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโชว์ใหม่ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับพี่น้อง โอ้ จากเดิมก็ตื่นตาตื่นใจและโชว์สวยงามมากอยู่แล้วแต่บอสโจขอจัดหนักกว่าเดิมอีกแบบนี้แฟนๆต้องตะลึงอึ้ง ว้าวอย่างแน่นอนครับพี่น้องครับ วันที่สิบเจ็ดครับตุลาครับแต่ว่า จัดอยู่ไหนเดี๋ยวรอบอสโจประกาศสถานที่อีกทีหนึ่งครับรับรองยิ่งใหญ่อลังการแท้แน่นอนครับพี่น้องครับ ถ่ายคลิปนี้ครับผมก็ฝากพี่น้อง อ่าไว้แค่นี้ครับฝากช่องเดช เจ โอ วัน Official ไว้นำเด้อพี่น้องเข้าไปเบิ่งคลิปให้นำแน่ครับขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี พลังเงียบทุกท่านนะครับผม